ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะมื้อนี้มาเว้าในเรื่องดีๆสู่ฟังเนาะค่ะหลังจากที่มาอยู่นี่โดนๆแล้วมุ้ยลืมอย่างหนึ่งที่สิเล่าสู่ฟังก็เรื่องที่เฮามีผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองเนาะค่ะคือเฮามีคนป่วยในบ้านหรือผู้เฒ่าในบ้านจั่งซี้อ่าสิ่งแรกนะคะที่เราควรรู้จักก็คือการมาอยู่นี่แล้วนะคะอ่ากับกฎเกณฑ์แล้วก็เรื่องใช้จ่ายในครัวเรือนของเรานะคะแล้วบ่พออย่างที่สำคัญนะคะคนที่สามเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานซึ่งเจ้าควรรู้ไว้ขอเท้าความไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแรกนะคะที่มุ้ยมาอยู่นี่เนาะเฮาก็แค่เป็นอ่าสะใภ้เนาะค่ะที่ย้ายเข้ามาโดยที่เฮาบ่ได้แสวงหาอย่างอื่นเพียงแค่ว่าเฮามาอยู่กับแฟนเฮาแม่นบ่ค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติสันสามีภรรยานะคะก็ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันเนาะค่ะกับอันย่าก็อยู่นี่นะคะย่าก็มาอยู่นี่ตั้งแต่เข้าแต่ขอดแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มต้นว่าง่ายๆโลดที่เขาอยู่นำกันนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็นของเขาโดยเฉพาะอยู่แล้วเนาะค่ะมุ้ยก็เข้ามาเข้ามาปุ๊บแล้วช่วงในระยะเวลาหนึ่งเราก็ต้องไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือแล้วก็พอรู้เรื่องบ้างบ่รู้เรื่องบ้างก็ได้คุยกันกับแฟนบางอย่างนะคะแต่มุ้ยลืมลืมที่จะปรึกษาเลาอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นเนาะมุ้ยไปเรียนเรียนที่แรกๆเราก็บ่ได้รู้เรื่องบ่ได้เข้าใจอิหยังหลายแล้วก็มันก็สิมีข้อหนึ่งนะคะที่มุ้ยไปเรียนมาแล้วมุ้ยต้องสะดุดทันทีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อ่าผู้หญิงผู้หนึ่งมาจากต่างถิ่นนะคะเราต้องมาดูแลผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ในอ่าครอบครัวเขานะคะแล้วทุกๆเดือนนะคะเขาก็สิมีเงินรายรับเข้ามาเนาะค่ะรายรับของเขาเข้ามาทุกเดือนอยู่แล้วเพราะเขากินเงินเกษียณนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องนี้แหละสำคัญที่สุดเลยเมื่อเจ้าข้อยก็ได้เริ่มรู้เรื่องแล้วก็เลยได้มาถามแฟนนะคะตัวนี้เป็นข้อสำคัญนะ เอ่อแฟนก็ได้มาเล่าสู่ฟังว่ากฎเกณฑ์ของเขามีอยู่ว่าถ้าพ่อแม่หรือว่าอ่ามีคนป่วยอยู่ในบ้านนะคะหลังจากที่แบบเอ่อเกษียณมาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็เฮาต้องดูแลเขานี่คนที่ดูแลสามารถได้รับเงินเดือนนะคะอ่าเดือนละเท่านั้นเท่านี้ก็ตกลงราคากันไปนะคะตัวนี้คือเขาสิคุยกันเองหรือว่ารัฐบาลเขาสิยื่นช่วยเหลือเฮาในฐานะที่ว่าเฮาเป็นผู้ดูแลก็ได้นะคะแต่สำหรับมุ้ยเองนี่มุ้ยคิดว่ามันคงสิบ่ได้สำคัญอีหยังนี่คือข้อแรกเลยนะคะมุ้ยก็คิดแค่ว่าบ่ได้สำคัญอีหยังเพราะว่าสักพักหนึ่งเฮาก็ต้องไปเฮ็ดงานอ่าหาเงินเลี้ยงดูเจ้าของได้นะแต่ปรากฏว่ามันบ่แม่นสิ่งที่มุ้ยคาดไว้นะคะเพราะทุกๆเดือนนะคะถ้าสะสมยอดไปเลยเนาะถ้าเขาจ่ายเฮาเดือนละสี่ถึงหกร้อยอันนี้คือความเป็นจริงนะให้เรื่องที่มุ้ยเล่านี่คือความเป็นจริงนะคะอ่าเล่าสู่ฟังว่าประสบการณ์ตัวนี้มันสะสมเฮาบ่ได้คำนวณนะคะเฮาคิดว่าเออเฮารักษาดูแลกันไปคือพ่อแม่เฮานั่นเองเนาะค่ะมุ้ยก็เลยตัดสินใจแค่ว่าเออเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆสิ่งที่มันใหญ่หลวงที่เข้ามาที่สุดเรื่องนี้มันบ่ได้อยู่แค่ส่ำนั้นเฮาก็บ่ได้ขอหยังเขาเขาก็บ่ได้เอ่ยปากที่สิให้เฮาพร้อมนะคะแฟนมุ้ยก็บ่ได้คิดว่าเออตัวนี้มันก็สิเป็นเรื่องใหญ่หยังเขาก็เลี้ยงแม่เขามาจั่งซั้นแล้วเขาก็บ่ได้เคยขอนะคะสิทธิตัวนี้เราก็ตัดไปเราก็บ่ได้ลงกระดาษอิหยังให้มุ้ยจักอย่างเลยนะเฮาในฐานะสะใภ้แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มันดูแลคนป่วยในบ้านนั่นเองเนาะค่ะนี่ข้อสำคัญเลยมุ้ยก็เลยบ่ได้ดำเนินเรื่องตัวนี้ต่อไปเนาะค่ะก็เลยมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันมีปากมีเสียงกันลูกเต้าเขาเข้ามาลูกเต้าเขาเข้ามาแล้วนั่นเขาเว้าถึงเรื่องเงินเขาเว้าถึงเรื่องเงินตัวนี้แหละหมู่เจ้าพอดีเฮาจวกไปได้ยินนะคะมุ้ยก็บังเอิญที่ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งเขาผัดคุยกันเขาผัดคุยกันการที่สนทนาปราศรัยกันนี่ส่ำใดส่ำหนึ่งมันจะบ่ได้ยินดอกหมู่เจ้าแต่ว่าบังเอิญอ่าผู้แม่ย่านี่ก็เว้าอยากออกเสียงดังจักหน่อยเนาะช่วงที่ข้อยอั่นเฮ็ดอิหยังกุกกุกกักๆอยู่ก็ตามนะคะสิอยู่ห้องโถงใหญ่ห้องโถงน้อยก็ตามเลาก็เว้าออกมาเลยเนาะอั่นเอาเว้าคักโลดเลาก็ว่าจั่งซี้นะตัวนี้เขาก็บ่ได้หักเงินกูไปให้เอ่อให้เอ่อผู้หญิงไทยคนนี้เดะเขาก็เก็บเขาก็บ่ได้หักอิหยังทั้งสิ้นกูก็ได้เงินกูเต็มที่เลยจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นก็เว้ากันจั่งซี้คือภาษาบ้านบ้านเขาคุยกันเนาะพ่อเอ่อแม่แม่แม่กับลูกเขาคุยกันคุยกับลูกอีกสองคนเนาะแฟนมุ้ยก็ไปเฮ็ดงานมุ้ยก็กำลังรีดผ้าอยู่นั่นเองเนาะค่ะ เขาก็คุยกันปุ๊บ ลูกสองคนเขาดีใจ ดีใจแฮงเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปบังเบียดแม้กระทั่งเศษขนมปังของเขา เมื่อพ่อแม่เขาสิ้นไปเองนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือข้อสำคัญเลยเฮาคิดไปในมุมนึงนะเฮาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะหยังตัวนี้ทุกคนต้องรู้จักระบาดต้องเข้าใจนะ แต่ว่าทุกโซนมุ้ยบ่แน่ใจว่าเขาเฮ็ดคือกันบ่นะคะ ผู้ใดมีมีคนป่วยในบ้านบ่หรือว่าเฮาต้องดูแลผู้ใดก็ตามนะคะ ที่ปลดเกษียณไปแล้ว เขามาอยู่ในบ้านเฮาเฮาต้องลงเอ่อเฮาต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ในเอ่อในการที่เป็นอยู่อาศัยนำกันนี่เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดที่แรกมุ้ยบ่รู้จักมุ้ยบ่รู้จักว่าตัวนี้มันเป็นหลักสำคัญเลยในการใช้ชีวิตทางนี้นะคะ บาดมุ้ยไปเรียนหนังสือนี่แหละหมู่เจ้าไปเรียนหนังสือในโรงเรียนมาแล้ว ครูก็เลยก็สอนในการที่เฮาใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ร่วมกับผู้อื่นนี่มีหลายกรณีนั่นเองเนาะค่ะกรณีสันสามีกรณีเอ่ออยู่นำกันสันผู้บ่าวผู้สาว แล้วก็กรณีที่แบบว่าสองครอบครัวอยู่นำกันคืออ่าพ่อพ่อกับแม่มาอยู่นำลูกหรือว่าลูกไปอยู่นำพ่อนำแม่จั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าลูกไปอยู่นำพ่อนำแม่ก็ต้องเสียนะคะ เหมือนกันกับเฮาไปเช่าบ้านเขาอยู่นะคะ แต่ถ้าพ่อแม่มาอยู่นำลูกก็ต้องเสียให้ลูก เหมือนกันกับเขาไปเช่าเอ่อคอนโดอยู่คือกันเนาะค่ะ นี่ล่ะคือกรณีสำคัญ เพราะว่าการที่เฮาไปมาหาสู่กันธรรมดามันก็ปกติแม่นบ่บาดนี้ทางรัฐบาลของเขานี่เฉลี่ยทั้งค่าใช้จ่ายแม่นบ่คะค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลยนะคะเฮาต้องช่วยเหลือตนโตโตเฮาเองนะคะ แล้วทุกคนนะคะสิมีภาษีโดยประจำอ่าเขาเอิ้นว่าประจำปี ทุกคนสิมาอยู่แล้ว นี่คือข้อสำคัญเลยนะคะ ถ้าเฮามีผู้ใดผู้หนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้านเฮานี่สิลดหย่อนภาษีได้ โดยเฉพาะคนแก่นะคะลดหย่อนภาษีเฮาได้แล้วเฮาสามารถอ่าได้ภาษีย้อนกลับกลับคืนมาพร้อมนะคะเอ่อบ่หลายก็น้อยนะคะ ตัวนี้มุ้ยบ่แน่ใจนะว่าอ่าแต่ละคนหรือว่าแต่ละท้องที่หรือว่าแต่ละอ่าประเทศนี่สิคือกันบ่นะคะ มันสิมาเกี่ยวเนื่องกันกับการลดหย่อนภาษีเฮาพร้อม แล้วข้อสำคัญนะคะ ทุกทุกเดือนนะ ถ้าเขายังอยู่กับเฮาเขาต้องจ่ายอีกต่างหากเดือนละสี่ร้อยเข้าบัญชีให้เฮานะคะ เพื่อหยังเพื่อเหมือนกับการที่เขาต้องให้เฮาเพื่อบำรุงหรือว่าเฮ็ดอิหยังสักอย่างอยู่ในบ้านนั่นเอง เขาช่วยเฮานั่นเองนะคะ เป็นเงินเดือนให้เฮานะ ตัวนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มุ้ยพลาดไปนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าพลาดหนักเนาะ เพราะว่ามุ้ยก็คิดแค่ว่าเฮารักษาเขาเขาก็รักษาเฮาตัวนี้คือจิตใจเฮาเฮาเฮาอยากให้เขาจั่งซั้นเนาะค่ะ ในกรณีคือเฮาเป็นลูกคนไทยมาแล้วเนาะเฮาก็อยากช่วยเหลือเขาจุดจุดนั้น แต่บาดนี้มันก็บ่ได้เกิดอย่างที่มุ้ยต้องการเนาะค่ะ เขาก็ คือความความที่แบบว่ามีปากมีเสียงกันเกิดขึ้น ลูกก็เข้ามา ลูกเขาก็เข้ามาก็มาเว้าถึงเรื่องเงินนี่แหละหมู่เจ้าเรื่องเงินกับอ่าให้ให้ให้ข้อยฟังให้ข้อยยินคักๆนี่แหละนะคะ แล้วเขาก็เลยถามว่าเจ้าไปเสียอิหยังให้เอ่อผู้หญิงคนไทยผู้นี้บ่แม่ ถ้าเจ้าไปเสียเจ้าต้องบอกนะเจ้าต้องไปฟ้องเอานู่นนี่นั่นจั่งซี้นะคะ แต่ข้อเท็จจริงแล้วคือตั้งแต่มาอยู่นี่บ่เคยได้อิหยังเป็นตุเป็นตะจากเขา เงินวันกงวันเกิดหรือว่าเงินประเพณีต่างๆนะคะเฮาสิบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นมุ้ยสิเห็นแค่ว่าซองนี่กายหน้าปื๊ดไปกายหน้าปื๊ดมา มันสิบ่ได้เข้ามาหาเฮาดอก เขาบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นคนเอ่อเป็นครอบครัวของเขาอีกคนหนึ่งอยู่ในบ้านเขานะคะ นี่คือเอ่อมุ้ยเจอประสบ ในประสบการณ์ของมุ้ยเองนะคะตัวนี้อยากมาแบ่งปันเนาะแล้วข้อนี้เป็นหยังมุ้ยอังยกประเด็นมา เพราะว่ามุ้ยบ่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ ถ้ามันเกิดอิหยังขึ้นนะคะ ถ้ามันแตกร้าวขึ้นเนี่ยเฮายังมีตัวค้ำประกันว่า เออ ตัวนี้เฮาได้รับเป็นรายเดือนเขามา คือได้เลี้ยงดูแลเขานะคะ เขาก็สิมีเขาก็ต้องจ่ายเฮาในกรณีคือเขาก็คล้ายๆกับมาเช่าบ้านเฮาอยู่ หรือว่าเขาก็มาเป็นผู้อาศัยอยู่นำเฮา เฮาต้องเป็นคนเลี้ยงดูเขา ถึงเจ้าเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานก็ตามนะคะ ตัวนี้มันสิเข้ามาเสริมอีกเนาะมุ้ยก็เลยบ่บ่แน่ใจว่าทุกคนอ่าเคยได้ยินบ่นะคะมุ้ยก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะ แต่ว่าให้ถามถามว่ามุ้ยให้มุ้ยเล่าให้มันถูกต้องมุ้ยก็บ่แน่ใจว่าคำเฉพาะของเขามันคืออิหยังนะคะ เงินเงินเอ่อเงินสำหรับเลี้ยงดูบ่หรือจั่งใดประมาณนี้นะคะมุ้ยบ่แน่ใจอ่าสำหรับตัวมุ้ยแล้วพ้อแล้วมุ้ยก็เลยว่า โอ้เป็นหยังเขาคือจั่งมาอ่ากุลีกุจอเนาะกับเรื่องของแม่เขาหลาย เพราะเรื่องเงินนี่เองนะคะเว้าง่ายๆโลดพ่อแม่ให้ชีวิตมาได้นะคะ คนทางนี้เขาสิเป็นในลักษณะนี้นะคะ ถึงพ่อแม่เขาให้ชีวิตเขาขึ้นมาได้ แต่เขาบ่ได้สนใจว่าพ่อกับแม่นี่สิเป็นเนื้อบังเกิดเกล้าหรือจั่งใด เมื่อตายแล้วนะคะ คุณมีสมบัติเยอะ เมื่อนั้นแหละลูกเต้าจะทรมานกันขนาดใดก็ถ้าเบิ่งเอานะคะ เพราะตอนนี้ในในตัวอ่าส่วนตัวของมุ้ยเองนี่มุ้ยได้รับรู้แค่ว่า เออ ถ้าแฟนมุ้ยเป็นอิหยังไป หรือมุ้ยยังอยู่ในจุดๆนี้อยู่นะคะเอ่อมันก็น่าสิกระทบกระทั่งอย่างรุนแรงคือกัน เพราะหยังมุ้ยมาอยู่นี่โดนพอสมควรแต่ว่าเขาบ่ได้เห็นคุณค่าของเรานะคะ อย่าลืมว่าพี่ไทยนี่บ่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับในสายตาเขานะคะทุกคน อันนี้บ่ได้เว้าว่าเขาอันสิดีไปเลยเด้ หรือว่าเฮานี่สิดีไปเลย แต่ว่าในความเป็นจริงที่ในสายตาเฮานี่เห็นนะคะเฮาเบิ่งเฮาเห็นแล้วนี่ มันมันมันเกินหมู่เจ้ามันเกินนะ คนรอบข้างเฮานี่เขาบ่ได้สนใจนะคะคนข้างนอกหมายถึงคนภายนอกนะคะเขาก็เบิ่งเฮาก็ตามปกติแต่คนภายในบ้านคนที่เฮาคลุกคลีบ่อยๆนี่ เขาสิเหลียวเบิ่งเฮาเป็นอีกลายต่างหมู่เจ้าเชื่อโลดตัวนี้นะคะแต่ปัจจุบันนี้มุ้ยก็ดีใจพอสมควรนะคะทุกอย่างมันจบไปแล้วเฮาได้เคลียร์จุดๆนี้แล้วนะคะมุ้ยก็เลยบ่อยากให้ทุกคนนะมาเจอปัญหานี้นะก็เลยมาเล่าสู่ฟัง ถ้ามีโอกาสนะคะทุกคนผู้ใดมาใหม่หรือว่าผู้ใดยังอยู่เอ่อยังเป็นคนเก่าจังซี้หรือว่ามาโดนแล้วบ่ทันได้รู้จักนะคะตัวนี้ควรรู้จักไว้เนาะมันสิช่วยเฮาได้หลายอย่างนะ เพราะหยังรัฐบาลเขาเขามาเคลียร์เลยนะหมู่เจ้าเพราะว่ามันเป็นสิทธิของเฮาที่เฮาสิได้นะบ่แม่นว่าสิทธิของเขาที่เหมาะสมสิจ่ายเฮาบ่หรือบ่เหมาะสมนะตัวนี้มันเป็นสิทธิของเฮาเฮาสิได้ แฟนมุ้ยพลาดเราก็ขอโทษนะคะ เอ่อในเรื่องนี้เนาะเราก็ว่าฉันขอโทษฉันบ่ได้คิดว่าเรื่องตัวนี้มันจะเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดเลยในชีวิตครอบเอ่อครอบครัวเฮาในการครองเรือนอยู่นำกันนั่นเองเนาะค่ะ เอ่อเมื่อแม่เขาก้าวออกไปแล้วก็มันก็ดีอยู่ส่วนหนึ่งคือว่า เราก็สิมีค่าใช้จ่ายพอเพียง แต่ลูกๆหมู่เจ้าลูกหลานเขาเจ้ามันหลายเนาะค่ะแต่ละปีนี่ก็สิมามาเทื่อนี่ก็จกเทื่อละหลายเติบจั่งซี้เนาะค่ะให้หลานๆนั่นคือเอ่อ คือแฟนแฟนมุ้ยยังยังเสียใจอยู่ว่าเป็นหยังเลาอ่องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าหากก็เว้าหยังบ่ได้หลายเขาก็ฮักก็แพงแม่เขามุ้ยก็เลยว่าบ่เป็นหยังปล่อยไปนะคะสิ่งหยังที่เฮาเฮ็ดว่าดีที่สุดแล้วก็คือดีในใจของเฮานะคะบ่ดีในสายตาผู้อื่นมันบ่ได้สำคัญเนาะค่ะนี่ล่ะตัวนี้มุ้ยก็อยากมาว่ามาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่มุ้ยได้พ้อแล้วก็อยากส่งต่อเพื่อนๆนะคะอยากจะให้รับรู้ว่าการที่เฮามาอยู่ทางนี้ข้อที่เขากำหนดไว้ให้หมู่เจ้าคิดและไตร่ตรองแล้วก็เอาไปลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะลองไปศึกษาเบิ่งตัวนี้ลองศึกษาเบิ่งก็ได้เลยถ้าเจ้ารู้แล้วนะคะเจ้าสิรู้ว่าการใช้ชีวิตทางนี้นะมันมีกฎเกณฑ์หลายกฎเกณฑ์ที่เฮาบ่จำบ่สามารถที่แหกกฎเขาได้ถ้ามันเขาส่งต่อทอดออกมาจั่งซี้เฮาก็ต้องรับนะคะเพราะหยังทุกคนมีภาษีนะคะทุกคนคะอย่าลืมว่าเฮามีภาษีมีภาระหน้าที่ที่เฮาต้องเสียใช้จ่ายนะคะในสีภาษีบำรุงนู่นนู่นนี่นั่นมีหลายอย่างหมู่เจ้าคนป่วยนี่เฮาก็ต้องได้เสียให้นะคะแล้วก็ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะทั้งนี้นะคะต้องได้เสียนะเท่าใดเขาก็สิไล่มากระดาษนี่ทุงยังบ่ทันได้สิ้นปีเลยอ่ากระดาษแต่ละฉบับนี่ขึ้นมาเรื่อยนะคะช่วงแต่ละอายุวัยพอสมควรเขาก็สิบอกเฮาว่าเฮาสิได้เสียเท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะ นั่นล่ะ อันใดก็ตามเฮาลองไป
อันนี้เรา
ศึกษาเบิ่งเด้อค่ะนะคะถ้าอยากรู้อีหลีเฮาก็ต้องถามแฟนหรือว่าคนรอบข้างเฮาเนาะค่ะเขาก็สิให้คำตอบเฮาได้อ่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ จั่งใดก็ตามเนาะ มื้อนี้มุ้ยก็สิต้องขอโตแล้วนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ว่าเฮาสิได้มาคุยกันเรื่องหยัง หรือว่ามุ้ยสิเอาอิหยังมาให้ชมก็ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะ ไว้พ้อกันค่ะ มื้อนี้ขอโตแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพสำคัญเนาะค่ะ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันหลายเนาะค่ะ เฮาก็ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของให้เป็นดีที่สุดนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า